ขณะที่ภาคของการเมือง ปฏิเสธไม่ได้หรอกความดุเดือดจริงๆคุณวิโรจน์ก็พูดเรียบๆนะ ถ้าฟังจากเสียง
ค่ะ
แต่ พอแกะออกมาเป็นตัวอักษรเนี่ย ดูปุ๊บเนี่ย มัน แนวบู๊เลย
ลูกไม้หล่นไกลต้น
เอาฟังดูเถอะ
ค่ะ
เชื่อว่ามีแผนผมเห็นหลายอย่างรัฐบาลก็แถลงไปเหมือนกันเช่นเรื่องตั๋วร่วมก็ดีแต่การที่คุณภูมิธรรมเนี่ยไม่กล้าที่จะเปรยนะครับที่เฉพาะเจาะจงเนี่ยนะครับว่าจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาเมื่อไหร่อย่างไรเนี่ยมันสะท้อนถึงเสถียรภาพของรัฐบาลเนี่ยที่มันคลอนแคลนสะท้อนว่าพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยก็จ้องแต่จะต่อรองอย่างเดียวจนพรรคเพื่อไทยในฐานะแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยไม่กล้าที่จะรับปากอะไรกับประชาชนก็เหมือนถูกบีบคอครับในบางครั้งเนี่ยถูกจิกคอเสื้อด้วยซ้ำไป
อืม
นะถูกกระชากคอเสื้อให้มาต่อรองด้วยซ้ำไปสิ่งที่บ่อนทำลายภาวะผู้นำของตัวนายกรัฐมนตรีเองเนี่ย ผมว่าก็คือองคาพยพที่อยู่รายล้อมผมเชื่อว่าตัวคุณแพทองธารชินวัตรเนี่ยนะครับมีคุณค่าในตัวเขาเองแต่ไม่ว่าจะเป็นบทบาทของคุณทักษิณนะครับที่ให้สัมภาษณ์ในฐานะผู้นำรัฐบาลเสียทั้งหมดนะครับการให้สัมภาษณ์ของท่านนายกรัฐมนตรีแต่ละครั้งที่ต้องมีรัฐมนตรีนะครับในวัยอาวุโสเนี่ยนะครับมายืนเป็น
ค่ะ
background คอยบอกบทอยู่ร่ำไปแบบเนี้ยมันทำให้คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยขาดความมั่นใจแล้วก็ทำให้ภาวะผู้นำของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยสั่นคลอนไปเรื่อยๆและนับวันเนี่ยก็จะขาดความมั่นใจในตัวเองไปเรื่อยๆดังนั้นเนี่ยนะครับการจัดลำดับที่คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยอยู่ในลำดับที่ 29 ผมก็ตั้งข้อสังเกตนะถ้าเกิดปรากฏว่าเราเอาเงาของคุณทักษิณเนี่ยนะครับที่คอยให้สัมภาษณ์อยู่ตลอดเวลาในฐานะคล้ายจะเป็นกับแกนนำหรือหัวหน้าคณะรัฐบาลเนี่ยออกไปเนี่ยเราจะพบว่าคุณแพทองธารยังไม่ได้แสดงภาวะผู้นำเลยหรือทักษะในการตัดสินใจในภาวะวิกฤตให้ประชาชนได้เห็นเป็นประจักษ์เลยก็ต้องยอมรับครับว่าถ้าไม่มีคุณทักษิณนะครับก็ อิทธิพลตรงนั้นเนี่ยนะครับผมว่าก็คงจะเบาบางลงไปอย่างมากครับ
ท่านผู้ชม สตรีทรงอิทธิพลอันดับ 29 ของโลกที่ฟอร์บจัดอันดับออกมา คุณวิโรจน์บอก
บอกถ้าเอาเงาตะคุ่มตะคุ่มของนายทักษิณออกเนี่ยนางสาวแพทองธารจะได้อันดับ 29 ของโลกหรือเปล่า นายทักษิณยังให้สัมภาษณ์แทนรัฐบาลอยู่เลยให้สัมภาษณ์ประหนึ่งนายกรัฐมนตรีอยู่เลยไม่ใช่หรือลองเลิกโดยให้เอาเงาตะคุ่มตะคุ่มของนายทักษิณออกสิ
ท่านผู้ชมฟอร์บเนี่ยเพิ่งมาจัดที่เมืองไทยจำได้ไหม
ค่ะ
แล้วไปทั้งคุณพ่อกับนายกเลย
ใช่
จำได้ไหม
จำได้ค่ะ
ที่ฟอร์บมา ฟอร์บ
ขึ้นเวทีให้สัมภาษณ์ทั้งสองท่านเลยค่ะ
ตัวนายกก็พูดกับรองประธาน
ค่ะ
ลูกเหมือนกัน
ค่ะ
ขณะที่คุณทักษิณก็พูดกับตัวประธาน
ค่ะ
เอาพ่อนั่นแหละ
ค่ะ
เนี่ยจำได้ไหม
จำได้ค่ะ
เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ย ท่านผู้ชม ทีมงานคุณสมฤทัยนักข่าวการเมืองช่อง3แจ้งเข้ามา ท่านนายกเลื่อนประชุมครม.เร็วขึ้นวันนี้เริ่มมาตั้งแต่
อ๋อ
9:15 แล้วมีหน้า ไม่มีใครพูดอะไรเลยเนี่ย คงรีบวิ่งจุ้ยเข้าครม.กันด่วนเลย
ใช่ใช่
แล้วมีใครป่วยไหมอ่ะ เอาขึ้นอยู่กับวาระใช่ไหมต่อไปสิ
9:15 ค่ะท่านนายกเป็นประธานการประชุมครม.นะคะแล้วก็ 10:30 คุณปิฎกสุขสวัสดิ์คู่สมรสของนายกรัฐมนตรีจะเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการคณะคู่สมรสคณะรัฐมนตรีประจำปีนี้คือครั้งที่ 2
ครั้งแรกไหมอ่ะ
ครั้งแรกไม่แน่ใจต้องรับเป็นรัฐบาลคุณเศรษฐาไหมคะ
ครั้งแรกคุณหมออ่ะ
ใช่คุณหมอภักพิไล ภรรยาของท่านนายกเศรษฐา
อันนั้นเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการคณะคู่สมรสคณะรัฐมนตรี
เที่ยวนี้จะเป็นคุณปิฎกนะคะแต่ว่าเป็นการประชุมครั้งที่2ของปีนี้
อ๋อแล้วบ่ายโมงนายกขึ้นเครื่อง ไปตรวจราชการที่นครศรีธรรมราชแล้วจะต่อที่สุราษฎร์ธานี
ค่ะ ค่ะ
อันนี้กำหนดการเข้ามาอย่างนั้น
เดี๋ยววันนี้คุณปิฎกและคณะจะไปงานโอท็อปด้วยอะค่ะ
ฮะ
คุณปิฎก
แล้วคุณปิฎกไม่ไปเหรอ
ไม่ได้ไปนครศรีกับสุราษฎร์กับท่านนายกมั้งคะ
ฮะ
เพราะคุณปิฎกจะไปโอท็อปซิตี้ต่อที่ Impact เมืองทองธานี
ไหนเดี๋ยว เอาอันนี้ตามข่าวด้วยทีมงาน ตามสามีนายกด้วยนะ เอาตกลงคุณปิฎกไม่ไปที่นครเหรอ
ถ้าฟังอย่างนี้น่าจะไม่ได้ไปค่ะเพราะว่ามีกำหนดการนำคณะคู่สมรสของคณะรัฐมนตรีไปงานโอท็อปซิตี้ ค่ะ
อ่ะท่านผู้ชมค่อยๆไล่กัน เดี๋ยวดูตรงนี้